แล้วแต่ละที่อย่างที่ทำงานเราอ่ะก็มี 3-4 คนนะ
ครับ
ซึ่งก็บอกว่าไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันก็คือใช้ชีวิตตามปกติไปนู่นไปนี่แต่ท้องเสียตรงกัน
อืม ครับ
ในช่วงวัน2วัน ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสาธารณสุขก็ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับคือไม่เฉพาะชาวจันทร์นะ
อาใช่ๆทุกคนมี
คือทั่วประเทศเลย ให้ระมัดระวัง
ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นได้อืม
ใช่นะครับคือโรคอาหารเป็นพิษ
ครับ
ซึ่งเกิดจากการบริโภคอาหารน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียไวรัสพยาธินะครับและสารพิษที่พยาธิสร้างขึ้น นะครับซึ่งบางทีมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อืม
ใช่ไหมคือถ้าเกิดท่านไปกินอะไรเนี่ย ย้ำเลย กินร้อน
ช้อนกลาง
ดีที่สุด
ไอ้ที่แบบตกพื้นแล้วบอกเชื้อโรคไม่เห็นเชื้อโรคไม่เห็นเนี่ยไม่เอานะ
ไม่จริงไม่จริง
<chuckles>
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ครับล้างมือ
อันนี้เป็นหลักสำคัญเลย
อือฮึ
นะครับแล้วอาการเนี่ยที่พบกันส่วนใหญ่ก็คือท้องเสีย
ครับ
ปวดช่องท้องมีไข้เวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะครับซึ่งมันก็จะคู่มากับการสูญเสียน้ำคือในเบื้องต้นเนี่ยท่านต้องจิบน้ำเกลือแร่นะ
อืม อืม ใช่ ไม่ใช่ดื่มแบบเอือกๆๆนะคือค่อยๆจิบ
ต้องจิบ คือจริงๆผงเกลือแร่เนี่ยควรจะมีติดบ้านเอาไว้
อือฮึ ครับ
เพราะบางทีท้องเสียตอนกลางคืนเนี่ย
อา
ไปซื้อมันไม่สะดวกไงใช่ไหม
ใช่ๆๆครับ
ก็ผงเกลือแร่ผสมน้ำแล้วก็จิบตลอดนะครับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเขาบอกอาหารค้างมื้อ นะอาหารที่ไม่ได้แช่เย็น
ใชๆ
บาง่ทีเสียแล้ว รสชาติมันยังเหมือนเดิมอยู่แต่มันเสียแล้ว กินเข้าไปเนี่ย
บางทีอะกับข้าวทานเช้าเนี่ยมาทานต่อตอนเที่ยงแล้วจะทานต่อตอนเย็นบางทีทานไม่ได้แล้วนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือบางอย่างเก็บได้นานแต่บางอย่างนิดเดียวมันเสีย
เออ ใช่ใช่ครับ
ต้องดูให้ดีนะครับบางคนใช้วิธีการชิม
อืม
เฮ้ยบอกว่าเฮ้ยรสชาติไม่เพี้ยนกินได้ไม่จริงนะ บางอย่างเนี่ยมันเสียแล้วนะแต่รสชาติแต่บางทีมันบอกอะไรไม่ได้นะ
ใช่ ครับ
ต้องระวัง นะครับ
อืม
ไม่ล้างผักผลไม้อันนี้สำคัญเช่นเดียวกันต้องล้างให้สะอาด
ครับ กินเลยใช่ไหม <chuckles>
นะครับ รับประทานอาหารสุกๆดิบๆอันนี้เสี่ยงแน่นอน
ครับ
นะครับก็อาหารต่างๆรวมถึง น้ำดื่มน้ำแข็ง
อืม
อันนี้ก็สำคัญนะ น้ำแข็งเนี่ยต้องเป็น่น้ำแข็งที่สำหรับบริโภคเท่านั้น
ใชๆ ครับ
บางคนเนี่ยไปซื้อน้ำแข็งสำหรับแช่ของ เอามากิน
อืมเอามากิน
อันเนี้ยมันก็เสี่ยงที่จะเจอปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วก็เกิดอาการท้องเสียได้
เออใช่ๆ ครับ
นะครับหลักการสำคัญแน่นอนนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
ครับ
นะครับช้อนกลางเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไปช้อนกลางที่กินร่วมกับคนอื่นนะ
อือฮึ
ช้อนกลางของตัวเราเองด้วย
อืม
นะก็ต้องระมัดระวังนะครับและแน่นอนการรักษาเนี่ยก็คือในเบื้องต้นเนี่ยท่านควรจะมีผงเกลือแร่ติดบ้านหรือว่าติดที่ทำงานไว้
อืม
เวลาท้องเสียถ่ายสัก 2-3 รอบเนี่ยต้องเริ่มจิบละ
อืมๆๆๆครับ
นะ ค่อยๆจิบนะอร่อยด้วยนะผมชอบกิน
ใช่ไหมเอาพูดกินเล่นไหมเนี่ย <chuckles>
แล้วจะรู้สึกจะหวานหวานเค็มๆนิดๆอร่อยดีอร่อยดี
เออ ครับ
นะครับและถ้าหากมีอาการหนักเนี่ยต้องรีบพบแพทย์ทันที
ครับผมอย่าประมาท
นะครับ อย่าประมาทนะครับ
อือฮึ